ทำไมบริษัทถึงตั้งอยู่ในอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย แล้วก็อุทยานต่างๆทั่วประเทศใช่ไหมคะ ซึ่งบริษัท System เองเรามองว่าอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยนะคะ ซึ่งอยู่ภายใต้กระทรวงอุดมศึกษาแล้วก็นวัตกรรมนะคะ ซึ่งจะมีข้อมูลต่างๆ ที่ช่วยเสิร์ฟให้กับผู้ประกอบการได้รับรู้ข่าวสารว่ากระทรวงมีข้อมูลดีๆ อะไรให้กับผู้ประกอบการบ้าง แล้วก็มีนวัตกรรมอะไรใหม่ ๆ ที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการได้ ซึ่งเรามองว่าในเรื่องของนวัตกรรมเป็นเรื่องสำคัญในปัจจุบันนี้นะคะ ที่จะเอามาใช้ในการพัฒนาองค์กรหรือพัฒนาเรื่องของกระบวนการผลิตให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือทาง System Excellence เองเราได้มาอยู่ในอุทยานวิทยาศาสตร์ทั้ง สี่ ภูมิภาคนะคะ ถือว่าเป็นความร่วมมืออันดีที่เราจะช่วยผู้ประกอบการที่จะพัฒนาให้สามารถที่จะส่งออกได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนี้นะคะทางบริษัท System เองเราก็ยังมีบริการในเรื่องของการเชิญลูกค้าของบริษัทเองนะคะ เข้ามาศึกษาดูงานในอุทยานวิทยาศาสตร์นะคะ เช่น ถ้าเป็นอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยก็เข้ามาดูงานในส่วนของโรงงานต้นแบบเครื่องสำอางที่ศูนย์นาโนเทคนะคะ ซึ่งในส่วนนี้เราก็จัดให้กับผู้ประกอบการปกติอย่างน้อยปีละประมาณ สาม ครั้งนะคะ หรือแม้แต่อุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือ เราก็มีลูกค้าเข้าไปดูงานที่มช หรือว่าที่สเต็ปด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อที่จะนำความรู้ต่างๆ ที่ทางอุทยานได้มีการจัดทำและถ่ายทอดให้กับผู้ประกอบการ เพื่อที่จะนำไปใช้ในการพัฒนาองค์กรได้อีกด้วยนะคะ ก็สำหรับการที่เข้ามาอยู่ในอุทยานก็ถือว่าเป็นความร่วมมืออันดีระหว่างบริษัทเอกชน แล้วก็หน่วยงานราชการ ซึ่งมีการทำงานด้วยกันหลายอย่าง เพื่อที่จะพัฒนาองค์กรของผู้ประกอบการ และในส่วนของหน่วยงานราชการเองนะคะ ให้สามารถที่จะคู่กันได้เพื่อที่จะพัฒนาทั้งภาคเอกชน แล้วก็ภาครัฐบาลนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ติดตามในคลิปถัดไปได้ค่ะ